วันนี้จะพาทุกท่านมาชมการข้ามไปมาทุกวันพระ ระหว่างฝั่งไทยและก็ฝั่งสปปลาวบ้านเหมืองแพร่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยครับ
พระเขาให้เปิดให้ค้าขายกันหรือเปล่า มันแปดค่ำกับสิบสิบสี่ค่ำหรือเปล่า ปกติไม่คึกคักเหรอครับเงียบเหรอ อืมวันนี้อาจจะเป็นวันพิเศษหรือเปล่า วันพระด้วย เออวันพระ ก็ลากไปลากมาได้สบายเนาะมีเชือก อาจจะอ่านโยบายหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่วะครับมันต้องขึ้นหลายอย่างเนาะ สะพานข้ามแม่น้ำเหือง มันมีอยู่ท่าลี่นะ โอ้วันไหนเด็กน้อยมีความสุข อืม
นี่ครับได้ชมธรรมชาตินะครับของริมฝั่งทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งของสปปลาวแล้วก็ฝั่งไทย บ้านเมืองแพร่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับข้ามไปมาทุกวันพระนะครับ แล้วก็ไปดูความสวยงามของวัดที่ฝั่งนู้นด้วยนะครับ นี่ถือว่าโชคดีนะครับเราไปวันที่เขาเปิดให้ข้ามในวันพระพอดีนะครับก็เลยว่าได้เห็นการข้ามไปข้ามมาระหว่างพี่น้องฝั่งสปปลาวแล้วก็ฝั่งไทยนะครับปกติแล้วถ้าท่านไปวันอื่นที่ไม่ใช่วันพระนี่จะข้ามไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ก็จะคึกคักหน่อยนะครับเพราะว่าใกล้จะถึงช่วงสงกรานต์แล้วนะครับ แต่ว่าในช่วงสงกรานต์นี้ก็จะเปิดให้ข้าม หลายวันหรือเปล่ายังไงอันนี้ผมก็ไม่ได้เอาข้อมูลมานะครับอันนี้ก็นี่นะฮะซื้อข้าวซื้อของเสร็จแล้วก็เดินข้ามไปเนี่ยครับ เดินข้ามไปก็มีแล้วก็ใช้แพ ไม้ไผ่ก็มีนะครับเพราะน้ำมันไม่ลึกครับก็จะเห็นว่าพี่น้องฝั่งสปปลาวนะครับข้ามมาซื้อข้าวซื้อของหลังจากได้สินค้าต่างๆนะครับเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆแล้วก็จะเดินทางข้ามกลับไปยังฝั่ง ฝั่งลาวฝั่งนู้นนะครับผม เป็นบ้านเมืองแพร่นะครับฝั่งนี้ครับแล้วก็ฝั่งนู้นก็เป็นบ้านเมืองแพร่เหมือนกันนะครับ ก็เมื่อก่อนเป็นหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละนะครับแต่ว่าหลังจากมีการปกครองแบ่งการปกครองออกเป็นสองประเทศแล้วเนี่ยนะครับฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งของสปปลาวไปนะครับฝั่งเมืองแพร่ฝั่งนี้ ก็เป็นฝั่งของประเทศไทยนะครับก็มีการแบ่งกันออกไปอย่างนั้นครับแต่ว่าก็ยัง พี่น้องก็ยังเดินทางไปมาหาสู่กันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการไปทำบุญต่างๆพวกนี้นะครับ ครับก็จะมีแพไม้นี่แหละครับ เพื่อจะดึงข้ามไปนะครับท่านที่จะเดิน ข้ามไปก็ได้นะครับเพราะว่าน้ำไม่ลึกครับนี่เห็นไหมเดินไปก็มีนะครับ หรือว่าจะนั่งแพเอาของใช้ต่างๆใส่แพไปแพไม้ไผ่นะครับก่อนเคยมีสะพานครับแต่ตอนนี้มันหายไปแล้วนะครับ นี่ก็จะเห็นว่านะครับเดินข้ามไปข้ามมาหาสู่กันได้นะครับในช่วงของวันพระสิบห้าค่ำสิบสี่ค่ำ อ่าสิบสี่ค่ำเนี่ยจะเป็นแรมสิบสี่ค่ำนะครับก็ไปมาหาสู่ไปทำบุญฝั่งโน้นนะครับหรือว่าทางฝั่งโน้นจะข้ามมาฝั่งไทยเรานี่ก็ได้นะครับเราจะข้ามไปสปปลาว เขาจะข้ามมาหาเราเงี้ยครับผมก็ไปมาหาสู่กันได้ทุกวันพระนะครับจะซื้อข้าวซื้อของก็มีให้ซื้อนะครับ